สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ CHANAVEE ไม่ได้อยู่พระประแดง ผมอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนั่นเอง ผมอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่วัดปีกา อันนี้ชื่อเก่านะ แต่ชื่อใหม่จริงๆก็คือ วัดปานประสิทธาราม หลวงพ่อปานองค์ใหญ่นะฮะ ผมยังมีเรื่องราวกับที่นี่อีกเยอะนะฮะ ไม่ต้องกลัว แต่วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวที่มันน่าประทับใจส่วนตัวของผมเรื่องนึงแล้วกัน คือ ไม่ใช่เกี่ยวกับตลาดน้ำ อันนี้สุดยอดอยู่แล้ว ตลาดน้ำปีกาเรานะ แต่เรื่องที่ผมประทับใจที่นี่นะครับ ส่วนตัวเลยนะฮะ คือเรื่องของจุดสังฆทาน ดียังไง เป็นยังไง ตาม CHANAVEE มา อันนี้ขอนำเสนอส่วนตัวประทับใจนะ ผมแอบมาแล้วเรียบร้อยนะ ที่จอดรถมากมายมหาศาล เสาร์อาทิตย์ โอ้โห คนบาน ของขายที่นี่อร่อยอร่อย ที่นั่งริมคลอง โอ้ย เพียบไปหมดนะฮะ สุดยอดอย่างหนึ่งหลวงพ่อปานไปปักกฎที่ไหน ไปที่ไหนที่นั่นเจริญทุกที่จริงๆ โห นี่บุญบารมีท่านเลยนะฮะ สิ่งที่ผมจะนำเสนอคือ นี่เลย โซนสังฆทานผมเรียกอย่างนั้นของผมเองนะ ตามผมมาว่ามันดียังไง ดอกไม้ธูปเทียน วัตถุมงคล นี่สังฆทานอยู่ที่เดียวกันเลย โมเดลย่อย ของจุดขององค์หลวงพ่อปานองค์ใหญ่ ท่านมาท่านจะเห็นเลยนะ นี่ผมบอกไว้ก่อน นี่คือจุดสังฆทาน มันหรูหราอลังการมาก เพราะฉะนั้น ต้องเสียเงินเท่าไหร่หมดเป็นร้อยเป็นพันหรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านฟัง เดี๋ยวให้ตากล้องเข้าไปดู สิ่งที่ผมประทับใจที่นี่ก็คือว่า เขาไม่ได้มองเรื่องของปัจจัยเป็นหลัก สิ่งที่เป็นหลักก็คือการที่ญาติโยมได้บุญได้ความสบายใจกลับไป สมมุติว่าผมมีเงินแค่สิบบาท แล้วผมจะทำสังฆทานได้เหรอ บางที่อาจจะไม่ได้นะ ผมไม่ได้เอ่ยที่ไหนนะ แต่ที่นี่ต่อให้ท่านมีสิบบาทหรือบาทเดียว คือถ้าจิตใจท่านต้องการทำบุญจริงๆ ทางวัดปานประสิทธารามเราก็สามารถมอบให้ท่านได้นั่นเอง เนี่ยถ้าสมมติ CHANAVEE มีสิบบาทเนี่ย ผมก็หยอดแค่สิบบาท ท่านจะหยิบถุงไหนหยิบไปเลย มีมากให้มาก มีน้อยให้น้อย ไม่มีแต่อยากทำบุญก็มา เนี่ยคือเรื่องราวที่ผมประทับใจจริงๆนะฮะ ดูถ้าท่านไปซื้อข้างนอกท่านจะโอ้น่าจะหมดหลายอยู่อะนะ เลือกเอานะ ไม่มีเงินสดไม่ต้องกลัวของเราเทคโนโลยีสุดยอด สแกน คิว อาร์ Code Mobile Banking ตรงเข้าบัญชีวัดเลยนั่นเอง เออ ผมเคยมาแล้ว ผมเลยรู้ ผมเลยประทับใจที่นี่ผมบอกไว้ก่อนนะ วันนี้เอาเรื่องแค่สังฆทานก่อนนะ เดี๋ยวไอ้เรื่องตรงโอ้ที่นี่ยังมีเรื่องเล่าอีกเยอะ เอาเดี๋ยวผมจะ present ให้ท่านดูเลยว่าเป็นยังไงนะ สมมติท่านมีเงินมีมากให้มากมีน้อยให้น้อยนะ สมมุติว่าผมมีอยู่ห้าบาทแล้วกันไม่ต้องสิบบาท ผมมีอยู่ห้าบาทต้องทำยังไง ท่านเห็นถังนั้นไหม เนี่ย ท่านหยอดเข้าไป หยอดไปเลยแล้วท่านก็หยิบ หยิบถุงใดถุงหนึ่งที่ท่านต้องการอ่ะสมมติเป็นถังแล้วกันอ่ะเนี่ย ถ้าท่านไปซื้อก็คงหมดอีกเยอะแต่บางคนอย่าท่านอย่าลืมนะสิบบาทแต่ละคนไม่เท่ากันร้อยบาทแต่ละคนไม่เท่ากันแต่บางคนอยากทำบุญไง วัดปานประสิทธารามหรือวัดปีกกาหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ผมนำเสนอเลยอ่ะสมมติว่า CHANAVEE หยอดไปแล้วสิบบาท แต่ก่อนทำรายการผมไปทำมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ่ะเนี่ยผมก็ได้ผมก็หยิบไปถังหนึ่งหยิบแล้วไปไหน ตามผมมา ตรงนั้นอาจจะมีป้ายเขียนไว้ว่าทำบุญถวายสังฆทานเชิญด้านในซึ่งจะเป็นโซนของท่านพระครู คือกุฏิเจ้าอาวาสนั่นแหละเนี่ยท่านเข้าไปร่มรื่นแล้วแต่ละจุดของวัดผมบอกไว้ก่อนว่า มีที่ล้างมือมากมายห้องน้ำห้องท่าสะอาดสะอาดเยอะจริงๆ ผมถือว่าเป็นวัดต้นแบบได้เลยนะจริงๆวัดปีกาเราตรงเนี้ยวัดปาสิทธารามนอกจากบูมเรื่องตลาดน้ำแล้วนี่เรื่องนี้นำเสนอ เออ ร่มรื่น ผมย้ำร่มรื่นมากที่จอดรถมากมาย ท่านจะเอามากี่ร้อยคันนะเขามีที่จอดหมดนะครับ ระหว่างทางก็จะมีเกี่ยวกับภาพเก่าๆของทาง วัดปานประสิทธารามเรา นะ องค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ วาดวาสโนมหาเถระ ท่านเคยเสด็จมาที่นี่ด้วย สุดยอด เนี่ยท่านถือสังถังสังฆทานมาเสร็จท่านเดินมาตามทาง จุดถวายสังฆทาน ท่านใส่ซองใส่อะไรไม่รู้อ่ะ เขา เอาเงินเข้าวัด ตู้ทุกตู้เนี่ยเงินส่วนตัวคือไม่ใช่เป็นเงินส่วนตัวของพระนะ ท่านเข้า บัญชีวัดหมดเลย เห็นแล้วปุ๊บจะมีเห็นไหมมีที่ล้างมืออีกแหละ ที่ล้างมือเยอะ ต้นสาระ หลังจากที่ท่านมากรวดน้ำทำสังฆทานตรงกุฏิเจ้าอาวาสเสร็จเนี่ย ท่านก็เอาที่กรวดน้ำมาเนี่ยใต้ต้นสาระได้เลยเฮ้ยต้นใหญ่นะ ประมาณสองคนโอบ ประมาณสามสิบกว่าปี เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ พอท่านถือมาเสร็จใช่ไหมครับเนี่ย จบ ง่ายๆถอดรองเท้าก่อนนะ นะครับ แล้วปกติเนี่ยนะครับ ท่านมาท่านไม่เจอใครไม่ต้องตกใจ กดกริ่งเรียกหลวงพ่อ ป้ายเขียนไว้แล้วนะมามาซูมดูใกล้ๆกดกริ่งเรียกหลวงพ่อหรือพระเดชพระคุณนะครับท่านพระครูท่านไม่อยู่นะครับเดี๋ยวลูกศิษย์ก็อาจจะนิมนต์พระรูปอื่นเข้ามาทำสังฆทานแทนนะเนี่ยแหละคือจุดกดเลยนะแต่ผมทำไปแล้วไงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ลูกศิษย์ก็จะเรียกนิมนต์พระรูปอื่นถ้าพระเดชพระคุณพระครูท่านอยู่เราก็ได้ทำสังฆทานท่านพระครู เนี่ย ผมรู้สึกดีมากผมไปหลายๆที่แล้วนะ คือ บางคนไม่มีเงินไงผมเป็นผมเคยเป็นคนที่ไม่มีเงินมาก่อนผมเลยรู้ บางทีไปบางที่เนี่ยดอกไม้ธูปเทียนห้าสิบ ตรงนี้ร้อยหนึ่งโอ้ผมไปผมเคยไปที่หนึ่งนะหมดไปเป็นพันเลย และแต่แต่ลองนึกย้อนกลับไปบางคนเขาไม่มีสิเขาจะทำได้เหรอ แต่วัดปานประสิทธารามวัดปีกาเรามีให้ท่านแน่นอนมีมากถวายมากมีน้อยถวายน้อยไม่มีไม่เป็นไรถ้าอยากทำบุญเข้ามาได้เลยและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของวัดปานประสิทธารามบางบ่อสมุทรปราการที่ CHANAVEE นำเสนอนั่นเอง ทำไมผมต้องถอดจากพระประแดงมาถึงที่นี่เลยนี่แหละ เรื่องราวที่ผมประทับใจต่อให้ที่อยู่ตรงส่วนไหนของประเทศผมก็จะไปนำเสนอเรื่องราวเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนั่นเองอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับนะอย่าลืมเสาร์อาทิตย์ตลาดน้ำปีกาคนบาน คนมาเที่ยวบานเลยร้านค้าร้านโรงอู จัดสรรปันส่วนทำได้ดีมากอ่ะนะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับนะ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปวันนี้ CHANAVEE จบอยู่ที่วัดปานประสิทธารามหลวงพ่อปานองค์ใหญ่หรือวัดปีกาบางบ่อสมุทรปราการนั่นเอง มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับสายบุญสายมูแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ